จะบ่ไปบ่้เฮ้ยบุญเนื้อบม้อนมาเนื้อบัดมอนี่บ่ไปบ่เฮ้ยบุญมาโนองนูเอามาหนักเอามานังให้กูขอไอาใบชีพเ่ยนะเอาใบชีพเหรอเอาใบชีเขามีจะไปหาพันช่องใบที่หนังไปหาพันมีใบเดียวเอามานัเอามานัเยเอาะไรขั้นบอเอาเขาบไปหายได้เอาได้เฮ้ยเอาใบเดียวว่นึกองใบเอาซองใบ มีใบเดียวเสียบหรมานั่งใบเดียวกระแหงเอาด้วยเหรอแม่จะบอกมาเดินนั่งพีบาปลาหียางไปเสนาจะจะชิบไปหาไส่มาหน้ากูชิไปหาอีพีบาปลาหีเห็นเด้นนั่งข้ากโยกข้าก็ยกไม่ใช่เพราเด็กหน่อยนั่งข้าวบุก่ายโกที่นอหนั่งนาะเนี่ยข้าวบุยก็ผีบาปลาหีอยู่ใส่หมดนี่ยอ่านั่นั่งบัดบัดบัดผู้ฮันกะฮันอยู่บนั่งเด็กหน่อยโยกมานั่งผู้ฮันกะฮันอยู่บั่เด็กหน่อย ได้บ่เด็กน้อยหยอกมันน่ะบ่บ่เด็กน้อยหยอกคือเจ้าดอกเจ้าหันเอฟสี่ได้เลยเนาะหันสีไม่ใส่คือเจอะไว้แถบ้นั่งมันก็พูนเขาหยอกมันั่งเออจะไป่จะหักเขากระยอกคะแนนพีบ่าตอนนั้นเขาหยอกมันว่านั่งข้าวบุญหยอกแน่ซุ้มเน่ขาบุญหยอกต่สิม่าหาไผ่เ่ยังไปใส่นังอีพีบ่าปลาพีมันนั่งมันยางไปใส่พูนพูนพูดไปปากเสะพูนจะสิไม่ใส่ค่ะ สมานนุ่งเสืそそ้เคินเคิลเถอะแต่ว่าผูวาวรัดเนอะ